สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel TP Coder กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมยังอยู่ในเรื่องของการ Set up ตัว Homelab Kubernetes ของเรานะครับผมโดยที่ว่าในวิดีโอนี้ผมจะเป็นการอสอนใช้งานเวลาที่สมมุติว่าเรามี Kubernetes Cluster เนาะแล้วเราทำ Backend หรือว่าทำตัว Pipeline อะไรต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะให้ตัว Service ของเราเนี่ยนะครับผมมัน grouping ในการที่จะ access ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ในวิดีโอนี้ก็จะเป็นการใช้ตัว Ingress ในการที่จะจัดการตัว traffic incoming traffic นะครับผมอของตัว Homelab Server แต่ว่าเราจะมาห่อหุ้มกันด้วยตัว Cloudflare Network หรือว่าตัว Cloudflare Tunnel ที่เราเรียนกันไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คราวนี้สำหรับตัวเอ่อ MicroK แปด นะครับผมก็ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือเป็นการ set up ตัว Kubernetes Cluster เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะมาเริ่มต้นในการที่จะทำความเข้าใจตัว MicroK แปด Add-ons กันก่อนนะครับ ตัว MicroK แปด Add-ons ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เขาผมเรียกว่าเป็น functionality ที่ทางทีม Canonical เนี่ยเขาหรือว่าทีมที่เขาทำ Ubuntu นะครับผมสร้างขึ้นมาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกใช้งานตามสิ่งที่เราจะใช้งานนะครับ ก็สำหรับตัวที่ผมจะแนะนำนะครับ ผมก็จะมีตัว ดี เอ็น เอส Dashboard Helm Ingress นะครับผมก็คือที่เราจะมาใช้ในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว Host Path Storage ตัวนี้จะเป็นการสร้างตัว Default Storage นะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับตัวอื่นๆที่มันต้องการตัว persistence volume นะครับผมก็จะได้ storage class ตัวนี้มาใช้งานนะครับเป็น default แล้วก็อีกอันหนึงถ้าเกิดว่าใครจะใส่ตัว ที เอส แอล นะครับผมก็ใช้พวก Cert Manager แล้วก็อาจจะใช้งานกับพวก Let's Encrypt อะไรพวกนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะเอาแค่เฉพาะบางตัวนะครับผมอ่ะตัวนี้ผมทำการ uninstall ให้กับทุกคนนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเค เรามา let's get start กันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการใช้ command MicroK แปด นะครับผมแล้วก็ enable ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกว่า เอ้ย อันนี้เราจะเป็นการเปิด add-on นะครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่า เอ้ย มีอะไรให้ใช้บ้างนะครับผม ให้เราเปิดที่ตัว MicroK แปด status นะครับผม แล้วก็มาเช็คดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีตัวที่เราอะไรใช้บ้างนะครับผมคราวนี้ตัวที่ enable ไปแล้วก็จะมี Helm Ingress นะครับผม อ่าโอเค ผมก็จะทำตามที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับผม MicroK แปด แล้วก็ enable นะครับผม ถ้าตัวไหนมัน enable แล้วก็ข้ามไปก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมัน enable อยู่แล้ว แล้วเราจะใส่เข้าไปเพิ่ม ก็ไม่ไม่ติดปัญหานะครับผม มันก็จะบอกเราเองแหละว่า เอ้ย มันอะไรยังไงนะครับ dashboard Cert Manager โอ้ยโทษที Cert Manager นะครับ copy มา Helm นะครับผม เอ้ยทำไมผมไม่เลือกทำไมผมไม่เลือกจากตรงนี้เนาะ เออ ผมก็ว่าอยู่นะครับ Host Path Storage หมดย่างเอ่ย Host Path Storage Ingress อ่า โอเค Ingress อีกอันหนึ่งนะครับ Ingress มีแล้ว แต่ผมจะลงใหม่นะ อ่า โอเค คราวนี้ก็รอมา set up สักพักหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคครับ คราวนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเห็นว่ามันจะมี command อะไรพวกนี้ที่เอ่อที่มันเกี่ยวข้องกับคำแนะนำต่างๆนะครับ ผมจาก Anno เอ่อจากตัว add-ons นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นของตัวเอ่อ Cert Manager นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นตัว Ingress นะ ก็อ่าคราวนี้ตัวที่เอ่อผมจะทำให้มันไปไวๆนะครับผมเราผมได้เอ่อทำการ set up ตัว Ingress อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนสามารถที่จะเข้าไปเช็คที่ตัวไฟล์ Kubernetes ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมี customer service แล้วก็จะมี product service ที่ผมจะนำมาสร้าง path ให้มันออกเป็น สอง ทางนะครับผมแล้วก็ Ingress เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผม set up ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้ตัว regular expression แล้วก็ใช้เป็นตัว class name nginx นะครับผมถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ พี ไอ ซิก หรือว่าจะเป็น Kong ก็ set up ได้ผ่านทาง Ingress ตรงนี้ หรือว่าไปใช้ตัว ซี อาร์ ดี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องทำการ set up ตัว rewrite target นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว Service ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขียนด้วยภาษา Rust นะครับผมผมเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะทำมาเป็น demo เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแค่ hello world เอ่อ hello world tutorial นะครับผมไม่มีอะไรมาก แล้วก็พ่วงไปด้วยตัว Docker file นะครับผมก็สามารถทุกคนสามารถที่จะเอาเอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วคอนเซปต์ของตัวนี้นะครับผม core หลักของเราเลยก็คือตัว Raspberry Pi นะครับ Raspberry Pi เนี่ยมันรันเป็น ซี พี ยู ที่เป็นเอ่อเป็น ARM instruction นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลา build นะครับผมผมก็ใส่ไว้ใน readme เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเวลา build ให้เราระบุตัวแพลตฟอร์มลงไปด้วยนะครับ ผมว่าเป็น Linux ARM หกจุดสี่ นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในการรันตัว Raspberry Pi รันบนตัว Raspberry Pi นั่นเองนะครับ ก็เผื่อไว้ในกรณีที่บางคนเนี่ยรันบนพวก ซี พี ยู แบบอื่นๆ แล้วตัว Docker หรือว่าตัว ตัวเกี่ยวคอนเทนเนอร์ต่างๆ เนี่ย มาอ่านแล้วมัน build ผิดประเภทนะครับผมก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาบนตัว Kubernetes ไม่สามารถที่จะอ่านตัว instruction นั้นได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผม push ขึ้นไปบนตัว Docker Hub นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับผมเป็น Linux ARM หกสิบสี่ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะ ก็ไปที่ตัว Rust Rover นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวฟรีของผมนะครับ อะไรว่าไปนะครับ kubectl นะครับผมแล้วก็ apply ขีด f นะ มันก็จะทำการสร้าง resource นะครับผม ก็คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะรู้ว่ามันเรียบร้อยหรือยังนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ผมเชื่อมกับไอตัว cluster ตัวนี้ไปแล้วเนาะ เราก็อาจจะเปิดตัว lens ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ connect ตัวนี้ก็จะไปอ่านที่ตัว kube config นะ ก็กด add cluster แล้วก็เดี๋ยวมันจะไปอ่านในตัว config ของเราเนี่ยแหละ แล้วมันจะ connect เข้าไปนะครับ โอเค คราวนี้มันก็จะบอกว่า invalid capacity อะไรว่าไปนะครับผมอ่ะเรามาดูกันว่าไอตัว workload ของเรานะครับผมรันขึ้นหรือยังนะ ก็จะเป็น port deployment อ่ะ deployment เนี่ยเราก็จะมี customer กับ product นะครับผมรันบน namespace default นะครับไอผมขอดูที่ ingress อ่ะ ingress ไม่ขึ้นนะ โอเค ถ้า ingress ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมขอไปดูที่ตัวการใช้ command นะครับผม ตัวนี้นะครับผม kubectl get ingress นะครับ อ่าโอเค ingress ขึ้นนะครับผมแต่ว่าไอ้ส่วนนี้มันไม่ขึ้นนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง access เข้าไปที่ตัว curl ของเรานะครับ curl เอ่อตัวนี้ก็คือ port อ่า path ที่เอ่อ ไอ พี ที่เป็นของตัว cluster ของเรานะครับ ก็โอเคของผมเนี่ยก็คือใช้เป็นตัว Angry ไอ พี Scanner นะครับ ผมก็หาตัวที่เป็นตัว host name ที่เป็น master นะ ก็อ่ะคราวนี้ผมก็รันตัวนี้นะครับผม product hello แล้วก็จะมีตัวเอ่อ customer hello นะครับ อ่ะโอเคครับ แบบนี้เราก็จะได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับ ก็โอเค คราวนี้เราจะลองแบบสร้างแบบ service อื่นๆ อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็ตัว service ตัวนี้ก็ใช้เป็น cluster ไอ พี เนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะใช้เป็น Ingress เราก็สามารถที่จะสร้าง service ขึ้นมา หนึ่ง ตัว แล้วก็สร้างเป็น node port ตัวนี้ แล้วก็ให้มัน expose ผ่านทางพอร์ตสามหมื่น ขึ้นไปนะครับ เอ่อผมจำไม่ได้ว่า range limit ของมันคือเท่าไหร่นะครับผม แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เรามี Ingress ใช้แล้วนะครับ เรามี Ingress ใช้แล้ว Ingress ตอนนี้ก็คือ Raspberry Pi ที่อยู่บนเอ่อ network วงเดียวกับผมเนี่ยนะครับ คราวนี้step ถัดไปของผมก็คือว่า เอ้ย ในเมื่อไอ้เจ้าเนี้ยมันสามารถจะ อ่า access ได้ผ่านทางพอร์ต แปดสิบ นะครับผมก็คือ product hello customer hello เนี่ย เราเนี่ยครับผมอยากจะสร้างให้ไอ้ตัวเนี้ยสามารถที่จะ expose ได้มาผ่านทางตัว Cloudflare Network นะครับผมไม่ว่าจะเคสใดก็ตาม อย่างเช่นตัวของเอ่อจะว่ายังไงดีอ่า side project นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเว็บ side project หรือว่าจะเป็น mobile application ที่เราสร้างขึ้นมาในเอ่อ environment บนเครื่องเราเนี่ยแหละนะครับ แล้วเราจะให้มันต่อนะ เราก็ต่อบน ไอ พี ก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคสที่เราเอาออกไปแบบ demo ข้างนอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สัมภาษณ์งานนะครับ แล้วเราไม่ได้ deploy บน cloud ทั้งที่จริงๆ แล้วการ deploy บน cloud ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามี Home Lab Server อยู่แล้ว เราจะทำยังไงนะครับ ก็เราจะมาที่ตัวสิ่งที่เรียกว่า Cloudflare Tunnel นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ stop วิดีโอตรงนี้ แล้วก็ทำการ start ที่หน้าจอ Cloudflare Tunnel นะครับผมอาจจะมี solution ปรับเปลี่ยนไปบ้าง เพราะว่าผมมีการ crop หน้าจอนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมใน step ถัดไป โอเคครับ ก็กลับมาถึงการทำตัวอย่างที่ผมบอกนะ ก็จะเป็น Cloudflare Tunnel ในการที่จะ access เข้าไปที่ตัว Homelab Kubernetes Server ของผมนะครับ อของเรานะครับผมไม่ใช่ของผมเนาะเพราะว่ามันโดมงโดเมนมันเปลี่ยนนะครับ มา ก็เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ใครไม่ทันดูที่วิดีโอที่ สอง นะครับ Add Tunnel นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Cloudflare แล้วก็ next นะครับผมของผมตรงนี้เลือกเป็นตัว Homelab Kubernetes นะครับ Save Tunnel นะ แล้วก็โอเค เลือกเป็นตัวเออ Debian ก่อนนะครับผมแล้วก็ อาร์ม หกสิบสี่ นะ ก็ เลือกตรงนี้แล้ว แล้วก็เลือกเป็นตัว copy ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ตัว master ของเรานะครับผม เออผมจะเคลียร์ทำไมนะ มันก็อันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ install นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่ามัน install เสร็จแล้ว มันก็จะต้องขึ้นนี่ connector นะครับผม เพราะว่าเรา install ผ่านทางตัวโทเค็นตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวมันคงจะมาเองนะ โอเคมาแล้วนะครับ ผมกด next แล้วก็ตัวนี้เป็นโดเมนนะครับ ผมเลือกเป็นตัว tp coder dot dev ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวของ portfolio ของผมนั่นเองนะครับ ทุกคนคงเห็นเนาะตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะ มาที่step ถัดไปนะครับ ผมสร้างที่ subdomain เนาะผมสร้างเป็นตัวที่มีชื่อว่า Kubernetes Homelab Ingress นะครับ แบบนี้แล้วก็ path ก็ถ้าเกิดว่าเราจะ access ให้มันแบบนี้เนาะ เราจะ access โดยตรงนะครับ แบบนี้แล้วก็ ใช้เป็นตัว clear แล้วก็ เป็น curl H T T P นะครับผม แบบนี้แล้วก็ localhost แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ เราจะให้มัน access เป็นเอ่อแป๊บหนึ่งนะ สิบจุดหนึ่งจุดสองสาม อันนี้ก็คือเป็นเลขตัว master เนาะที่เป็น ingress นะครับผมที่เปิดรับตัว traffic นะครับ ตัวนี้ก็เป็น customer แล้วก็จะมี product ใช่ไหมครับ ก็จะมี customer แล้วก็ product ตรงนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะ เอ่อให้ มันเนี่ยครับผม access ได้ผ่านทางตัว cluster ของเรานะครับ เราก็อ่ะเช็ค cross check นิดนึงนะครับ โอเค เราจะเห็นว่าตัวนี้สามารถที่จะ access ได้นะครับ ผมก็เลือกเป็น เอช ที ที พี แล้วก็ localhost นะครับผม แล้วก็ เลือก save tunnel นะครับ เราได้ tunnel ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เลือก route ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการ curl เอช ที ที พี นะครับผม แล้วก็ผ่านทางโดเมนนี้ แล้วก็ product แล้วก็ hello นะครับ แบบนี้ อ่า โอเค ตัวนี้เราจะได้เป็น move permanently นะครับผมอาจจะต้องอรอสักพักหนึ่งเออไม่ใช่นะครับผม ผมจะต้องอใช้เป็นตัว เอช ที ที พี เอส นะครับ แบบนี้นะ เราก็จะได้ไอตัว product ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเอ่อ Cloudflare เนี่ยเราใช้เป็นตัว เอช ที ที พี เอส เนาะ ก็โอเค customer อ่า คราวนี้เราเห็นว่า เอ้ยไอตัวนี้เราก็สามารถจะ access ได้ผ่านทางตัวโดเมนตรงนี้แล้วนะครับ อ่า คราวนี้มันก็จะกลายเป็นว่า เอ้ย ใครมีไอตัวนี้นะครับผม ก็สามารถที่จะ access ได้เลยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวใน step ถัดไปนะครับผม ผมก็จะมาสร้างความ secure ระดับหนึ่งนะครับผมให้ให้กับตัว Ingress ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ อ่ะโอเคครับ ก็มากันต่อใน step ถัดไปนะครับผมก็ผมก็จะเสริมตัวเอ่อ authentication เบื้องต้นให้กับทางตัว Ingress ของเรานะครับผมก็ทุกคนก็อาจจะมี solution อื่นๆนะครับผมก็ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นอย่างง่ายเนาะเพราะว่าเราเป็น Home Lab นะครับผมอาจจะใช้ expose เฉพาะแค่บางตอนนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่ง expose ก็อาจจะก็พยายามอย่าให้ตัว username กับ password หลุดละกันนะครับผมเพราะว่าเป็น Home Lab อะเนาะอ่ะคราวนี้ก็ผมก็จะ follow ตาม this tutorial นะครับผมเป็นตัวการสร้าง Ingress NGINX นะครับ ก็จะเป็น basic auth นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ผมแนะนำให้รันผ่านทางตัวโปรเจกต์ของเราตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะได้ตัว service ตรงนี้มานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะใส่ตัวไฟล์ที่เป็นอะไรนะ ที่เป็นได้มาจากตัว htpassword ตัวนี้ด้วยนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ใส่เข้าไปด้วยเพราะว่าเป็นตัว test account อยู่แล้วนะ ผมใช้เป็นตัว account ที่มีชื่อว่า test นะครับผมแล้วก็ใส่ password เป็น หนึ่งถึงเก้า นะครับผมเป็น basic sample นะ แล้วคราวนี้เราก็จะเห็นว่าไอตัวนี้ของผมเนาะ expect ว่าไอตัวเนี้ยมันจะมีตัวไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ผมขอ refresh นิดนึงนะ โอเค ตัวนี้ไม่มีนะครับผมผมขอ list ขึ้นมานะ อ่า ตัวนี้มันอยู่ในประเภทของอ่าไฟล์ซ่อนนะ คิดว่าอย่างนั้นนะไหนผมขอดูซิ ก็จะเป็นตัว git ตรงนี้นะครับผมอ่า unversion file ตัวนี้เป็น MicroK แปด นะครับผม ก็ cat แล้วก็ auth นะครับผม นี่เราจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็น test นะครับผม account ของเราแล้วก็ตัว password เนี่ยถูกทำการ เอ่อ encode นะครับผมเดาว่าน่าจะเป็น base หกสิบสี่ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอสร้างตัว secret ขึ้นมานะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผม copy follow ตาม step มันเลยนะครับ เราก็จะได้ว่า kubectl create secret generic basic auth จากไฟล์ที่มีชื่อว่า auth ตรงนี้ของเรานะครับผมก็อ่าคราวนี้เราก็จะได้ secret ขึ้นมา หนึ่ง ตัวเนาะคราวนี้เราไปดูที่ lens นะครับผมหรือว่าใครถนัดเป็น kube เอ่อ ctl ก็ได้นะครับอ่าผมถนัดตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ get secret นะครับ เราจะมี basic auth หนึ่งตัวเป็น type opaque นะครับ อันต่อไปก็คืออ่ะเป็นการ cross check นะ ตัวไหนเอ่ยอ่า configuration แล้วก็ secret นะครับผมนี่จะมี basic auth ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำนู่นนี่นั่นก็อ่าไปกดที่ดูตัวนี้แล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะทำอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันกดอะไรไม่ได้อย่างที่ผมกดตอนนี้อยู่ก็โอเคนะครับผมเราก็จะเป็น kube ctl นะครับผมเพื่อที่จะ export ให้ตัวนี้มันออกมานะครับผมอ่าตัวนี้เราก็ follow ตาม step ของเขานะครับผมอ่าโอเคผมเลนปิดไปก่อนนะครับ นี่จะเห็นตัวนี้นะครับผม kubectl get secret basic auth เอ่อ output เป็น yaml file นะครับ นี่ เราเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว secret ที่เอ้ยเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะอ่าคราวนี้ผมก็จะอ่าตัวนี้ command เดิมนะครับผมแต่ว่าอยากจะ export ออกมาเพื่อที่จะให้ทุกคนดูนะครับผมก็จะเป็นอ่า basic auth secret นะครับผม .yaml นะ expect ว่ามันจะต้องมีไฟล์ขึ้นมาที่ตัวนี้นะครับ โอเคนะเราจะมีไฟล์ใหม่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ ก็โอเค ตัวนี้ creation timestamp นะครับผม remove อ่าอ่าผม remove เลยแล้วกันนะครับ Namespace default อ่าผมเอาออกแล้วกันนะอ่าอ่ะเนี่ยคราวนี้เราก็จะเป็นการ export ตัวที่ผมรันตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเราก็จะมี secret ตัวนี้ขึ้นมานะ คราวนี้เนี่ยอ่าอันต่อไปคือตัว เราจะมีการไปปรับแต่งตัว ingress นิดนึงนะครับผมก็คือไอตัวนี้เราจะใส่เพิ่มไปนิดนึงนะครับผมที่เป็นตัว authentication require นะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัว ingress นะครับผมเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สลับไปที่ตัว type of authentication ตัวนี้เป็น basic นะครับผมอ่าโอเค ผมเอาวางไว้อย่างนี้แหละนะครับผมเอาวางไว้อย่างนี้เลยแล้วก็เป็น basic auth นะครับ แล้วก็ display ตัวนี้ผมจะเป็น test นะครับ ก็เสร็จแล้วนะ ก็คราวนี้เมื่อเสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไรนะครับผม use curl to confirm authorization ก็แสดงว่าเราต้อง apply ก่อนนะครับผมก็จะเป็น apply ขีด f dot นะครับ ก็อ่าคราวนี้มันก็จะไป apply คราวนี้เขาบอกว่า is missing Kubernetes will be patched automatically อ่ะโอเค ก็แปลว่าเอ้ยมันไป patch ตัว secret ให้เรานะครับ อ่าโอเค คราวนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ เริ่มต้นที่ access ด้วยตัวอันนี้ของเรานะครับผม ปั๊บ นี่เราจะ access ว่า เอ้ย ตัวนี้มันเป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นะ มัน access ไม่ได้นะ อ่ะ โอเค เราเพราะว่าเราใส่ตัว basic authentication เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมเป็นตัวอ่า access นะ เลื่อนลงมาที่ตัวนี้นะครับผม เราจะมีตัวนี้ใช่ไหมเป็น U นะครับผม เป็นการ login username นะครับ ผมก็ใส่ไปเป็นตัวนี้นะครับผม ปึ๊บ foobar อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็จะเป็น test แล้วก็อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าน่าจะบอกไปแล้วเนาะคือใส่เป็นหนึ่งถึงเก้านะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมอ่ะก็จะสามารถจะ access ได้ผ่านทางช่องทางนี้แล้วนะครับ คราวนี้คอนเซ็ปต์ของเราเลยก็คือเมื่อเราสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมานะแล้วเราสร้าง Ingress ขึ้นมานะครับ เรามี Service ขึ้นมาตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตามแอปพลิเคชันของเรานะถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ถนัด Backend ก็อาจจะแบบว่าเอ่อ backend ขึ้นมาหนึ่งถ้าเอ่อไม่ใช่สิถ้าไม่ใช่ micro service เนาะก็สร้าง service ขึ้นมา หนึ่ง ตัวในแต่ละแอป แล้วก็ให้มัน access เอ่อเพื่อที่จะทำเป็นการ demo งานหรือว่า demo ตัวโปรเจกต์ที่เราทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัว username password ที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานตัว Ingress โดยตัว Homelab ของเราได้แล้วนะครับผมก็ได้สะดวกมากขึ้น เราก็สามารถที่จะใช้ได้หลาย use case เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็น่าจะเป็นวิดีโอสุดท้ายสำหรับซีรีส์นี้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงจนจบซีรีส์นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็แม้กระทั่งการสื่อสารนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ